สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอฝ้ายค่ะนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายพาน้ำหอมจากบ้าน Byredo นะคะ มาทั้งหมด แปด ตัวเลยนะคะ ข้างหน้าฝ้ายนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่ฝ้ายมีอยู่ในกลุ่มนะคะ จากบ้านนี้เนาะแต่ละกลิ่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หอมขนาดไหนมีความเก๋สมชื่อแบรนด์หรือเปล่า มีความ unique ยังไงหอมแบบไหนบ้างนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะก่อนเริ่มคลิปนะคะเช่นเคยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ ซึ่งพูดถึงแบรนด์ Byredo นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยฝ้ายเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วเนาะมี สอง กลิ่นนะคะ ก็คือเจ้าตัว Rose of No Man's Land นะคะ เป็นกลิ่นขายดีของเขานะคะ แล้วก็ Gypsy Water นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ฝ้ายเคยทำคลิปแบบรีวิวละเอียดไปแล้วนะคะ ทั้ง สอง ตัวนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจ สอง กลิ่นนี้อยู่นะคะ สามารถไปย้อนคลิปเก่าดูได้นะคะ วันนี้จะไม่พูดถึง สอง ตัวนี้นะ เพราะว่าแบบพูดไปละเอียดแล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวจะขอพูดถึง หก กลิ่นที่เหลือแทนนะคะ ที่ไม่เคยรีวิวกันไปเนาะโอเคค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Mojave Ghost นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมจากบ้าน Byredo อีกกลิ่นหนึ่งที่คนก็พูดถึงกันค่อนข้างเยอะมากๆ น่าจะเป็นตัวที่แบบชื่อเก๋ๆอีกตัวหนึ่งเลยอะคือ Mojave Ghost นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดมกลิ่นกันนะคะ อืม มีความเป็นแป้งๆอยู่นิดนึง แล้วก็อุ่นๆ เดี๋ยวไปลองฉีดดีกว่า แม้ว่าจะเหลือนิดเดียว อืม มีความเป็น UNISEX มากๆ หอมหอม ตัวนี้เป็นตัวที่ฝ้ายในในกลุ่มฝ้ายเองเนี่ยไม่มี ฝ้ายก็เลยไปยืมน้องชายมานะคะ สาเหตุที่ไม่มีเพราะว่าไปเคาน์เตอร์ทีไรเขาจะบอกว่าหมดตลอด คือแบบขาดตลาดหมดเกลี้ยงมานี้นะคะ แต่ว่าน้องชายฝ้ายเนี่ยเหมือนเขา pre-order มาก่อนหน้านี้นานมากๆแล้ว แบบตั้งแต่สมัยที่ Byredo ยังไม่เข้าไทยเนาะ พูดถึงกลิ่นนะคะ ตัวนี้เขาจะมีความนุ่มๆ อุ่นๆเออให้ feel แบบทะเลทรายที่แบบเวิ้งว้างว่างเปล่า แต่ว่าก็มีความแบบมีความหรูแล้วก็ความแข็งแกร่งของเขาอยู่เนาะมันมีความเป็นดอกไม้อุ่นๆที่แบบสะอาดสะอาดเป็นกลิ่นที่ไม่ผู้หญิงจนเกินไป แล้วก็ไม่ผู้ชายจนเกินไปกลิ่นค่อนข้างกลางๆเลย แต่ว่าอาจจะเอ็นเอียงไปทางแบบสาวๆนิดนึงเพราะกลิ่นดอกไม้ค่อนข้างที่จะชัดอยู่นะคะ ตัวนี้มีความเก๋มากๆเลยนะ อยากให้ลองกันนะคะ เป็นตัวที่ก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาลอง Byredo กลิ่นแบบ UNISEX หอมๆนะคะ ก็มาลอง Mojave Ghost ได้นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่เจ้าตัว Super Cedar นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่อยากจะ recommend สาวเท่เลย เป็นกลิ่นที่แบบเป็นสาวเท่มากๆ มีความเป็นแบบสาวแกร่ง เป็นสาวแมน ออกไปทางแบบเออสาวแมนๆหน่อยนะคะ หรือผู้หญิงที่แต่งตัวลุยๆอะไรเงี้ย ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นของกุหลาบผสมกับไม้นะคะ คือ Rose บวก Woody นะคะ ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่เท่มากๆ ฉีดออกมาแล้วเป็นผู้หญิงที่แบบแกร่งมากเท่มาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแบบโตหน่อยนะ คือโตขึ้นนิดนึงประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกกับประมาณนี้มากนะ เพราะฝ้ายเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นสาวหวานเลย เป็นแบบเป็นสาวหวานดอกไม้ฉ่ำๆผลไม้ฉ่ำๆส่วนตัวนะเอาจริงๆนะฝ้ายคิดว่าเขามีความคล้ายเจ้าตัว Creed Aventus อะ มีความคล้ายมากๆเลยนะ เหมือนแบบกลิ่นที่แบบฉีดสักพักนึงแล้วทิ้งท้ายกลางๆอ่ะ เออจะมีความแบบคล้ายๆเจ้าตัว Creed บ้านนั้นมากๆเลยนะคะ ที่เป็นน้ำหอมที่แบบฉีดแล้วผู้รักมากดีมากๆเลยนะ ก็อยากให้ไปลองกันค่ะเจ้า Super Cedar แล้วก็มาที่กลิ่นต่อไปนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Blanche ค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขอบอกเลยว่าฝ้ายชอบมากชอบมากๆ อันนี้เป็นแบบเป็นลูกรักตอนนี้เลยนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบทุกวันนี้คือจับขึ้นมาฉีดบ่อยสุดนะจากบ้าน Byredo นะ มันมีความหอมแบบแป้งแป้ง สะอาดสะอาด clean clean เออนี่ชอบมากแค่ดมกลิ่นจากปากขวดก็ยังชอบเลยอะตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นของแสงแดดคืออัลดีไฮด์นะคะ แล้วก็มีมัสก์มีดอกไม้ คือเป็นกลิ่นที่แบบโปร่งนวลหอมมาก อันนี้คือถ้าเกิดแบบใครอยากจะลองโทนแบบออกทางแป้งๆสะอาดๆจากทางบ้าน Byredo นะคะ ที่รู้สึกว่ากลิ่นมันใช้ไม่ยากเกินไปหรือว่าเข้าถึงยากจนเกินไปเนี่ย อยากให้ลองมาทางเจ้าตัว Blanche คือมันมีความแบบหอมแบบใช้ง่ายๆอ่ะฉีดลงเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าที่แบบเพิ่งซักใหม่ๆ เสื้อผ้าสะอาด ลงผิวก็เป็นแบบเป็นคนผิวสะอาดเพิ่งอาบน้ำเสร็จ แต่ว่าก็มีเหมือนแบบทาแป้งมาบางๆ มีความหอมแบบพูดถึงก็ฉีดเนาะชอบฉีดใส่เสื้อผ้านะ อุ๊ยไม่ลง เนี่ยมันแบบมันคือกลิ่นของแบบแสงแดด คือมีความโปร่งอะนะ คือแบบกลิ่นแสงแดดก็นึกไม่ค่อยออกหรอกคือมีความโปร่ง ได้กลิ่นของมัสก์บางๆนะ แต่ว่ากลิ่นของพวกแบบดอกกุหลาบ พีโอนี่อะไรมาเนี้ยมันจะมีความชัดมากกว่านะคะ ก็หอมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นยูนิเซ็กด้วยนะ คือแบบผู้ชายก็ฉีดได้แบบไปทางสะอาดสะอาด clean clean อะไรเงี้ย ผู้หญิงก็ฉีดได้กลิ่นแบบดีมากๆ อยากให้ลองกันนะจ๊ะกลิ่น Blanche แล้วก็ตัวต่อไปนะคะคือ Sunday Cologne นะคะ ตัวนี้ที่ซื้อมาเพราะว่าจากชื่อเลยคือชอบชื่อมากน่ารักมากคือ Sunday Cologne แต่ว่าตอนที่มาใช้จริงๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ้ยกลิ่นมันดูแบบมีความผ่อนคลายเหมือนออกมาจากสปา อโรมาเทอราปีประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวลองฉีดนิดนึง ใช้ไม่ค่อยบ่อยอะค่ะ แต่ว่าซื้อมาเพราะว่าชื่อเป็นทาสการตลาดจากชื่อเขา เปิดมากลิ่นแรกเนี่ยเหมือนแบบเราเดินเข้าสปาแบบสปาที่เป็นแบบสปาหรูๆอ่ะเป็น reception มีกลิ่นของแบบเบอร์กามอตคือมะกรูดที่เป็นแบบเหมือนอุปกรณ์เครื่องนวดอ่ะอืมสปาแพงๆนะไม่ใช่สปาถูกๆคือหอมโปร่งๆมีความอโรมามีความหรูหราอยู่นะคะส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายไม่ได้ชอบมากถ้าเกิดใครเป็นสายแบบชอบอโรมาสายชอบไปนวดอะไรมาเนี้ยก็น่าจะชอบนะแต่ว่าส่วนตัวฝ้ายเนี่ยฝ้ายไม่ค่อยชอบแต่กลิ่นนี้เนี่ยพอทิ้งท้ายนานไปเนี่ยกลิ่นมันจะสดชื่นขึ้นเรื่อยๆนะคะมีความแบบเหมือนเรานวดเสร็จแล้วเขาใช้น้ำมันลงผิวเราหอมๆประมาณเนี้ยแบบไปสปามาในวันอาทิตย์เนาะน่าจะตั้งชื่อแบบ Sunday Spa มากกว่า โอเคมาถึงสองกลิ่นสุดท้ายนะคะตัวนี้เป็นตัวที่ก็อยากจะ recommend เหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครเป็นคนชอบสายน้ำหอมโทนแบบฟุ้งแบบกลิ่นกระจายรัศมีทำลายล้างเป็นวงกว้างนะคะคือเจ้าตัวนี้ค่ะ Byredo Liu Fleur นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่แบบบอกเลยว่า ฟุ้งมาก คือกลิ่นแบบฟึดสองฟึดเนี่ย คือแบบอยู่ไปแบบแปดชั่วโมงนะ ส่วนตัวเฟนะแปดชั่วโมงบวกบวกด้วยคือฟุ้งมากติดทนมาก เป็นกลิ่นของดอกกุหลาบนะคะ เป็นกลิ่นของ saffron เป็นกลิ่นของหนัง มีส้ม tangerine นะคะ แล้วก็มีวานิลามาด้วยนะคะ แต่ส่วนตัวเฟเนี่ยเฟได้กลิ่นแต่ดอกกุหลาบ คือแบบมีความแบบฟุ้งมาก ใครชอบน้ำหอมโทนฟุ้งๆ จัดหนักจัดเต็มติดทนรัศมีทำลายล้างสูงนะคะ จัดตัวนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยพอยิ่งมันฟุ้งมันก็จะยิ่งเข้ม คือจะมีความมึนนิดนึงนะ ถ้าเกิดคุณใช้ในอากาศร้อนเนี่ย ถ้าเกิดอากาศเย็นเนี่ยผ่านเลยนะคะ ให้สามผ่าน อันนี้รีวิวจากประสบการณ์ใช้จริงๆนะ คือแบบเคยฉีดไปสองสเปรย์อะแล้วแบบมันทนจนแบบเอาออกไปทีได้ไหมอะคือมันเยอะเกินไปแล้วอะคือมันทนมากแบบอันนี้ยอมรับเลยนะว่าทนจริงๆ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ก่อนที่แดดเนี่ยจะไล่ฝ้ายไปมากกว่านี้นะคะทุกคน ตัวนี้คือเป็นตัวที่เด็ดมาก อยากจะบอกกันว่าหอมมากๆ ชอบมากนะคะ คือเจ้าตัวนี้ค่ะ Byredo นะคะ Bal d'Afrique นะคะ เป็นกลิ่นที่แบบชื่อก็คือแบบอ่านไม่ออกแล้ว แล้วก็ชื่อเก๋มาก Bal d'Afrique อ่ะให้ทุกคนดูดูชื่อเขา ตัวนี้เป็นกลิ่นที่บอกเลยว่าไม่ได้เก๋แค่ชื่อด้วยนะคะ มีความหอมแบบชอบมาก อบอุ่นนุ่มนวลละมุนส่วนตัวคือแบบเป็นตัวที่ตอนนี้ชอบพอๆกับ Blanche เลยนะคะ เป็นสองกลิ่นที่ฉีดบ่อยมาก เขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่แบบได้ inspiration มาจากแบบกรุงปารีสในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะคะ คือมีความแบบย้อนยุคหน่อยเก๋ๆหน่อย คือมีความหอมสดชื่นจากแบบผล blackcurrant แบบมะนาวเบอร์กามอต คือมีความโปร่งมากๆที่กลิ่นแรกนะคะ แล้วก็แบบ fruity fruity เหมือนคล้ายๆแบบแยมผลไม้นิดนึงอะคือแดดไล่ไฟมากหน้าไฟดำมาตอนนี้ทุกคนขอโทษทีนะคะ อัดคลิปตอนเย็น คือหอมมากอะส่วนตัวชอบมาก มีความอบอุ่น มีความแบบทะมัดทะแมงแล้วก็เก๋อยู่มากกลิ่นนี้ฉีดไปไม่ซ้ำใครแน่นอน แล้วก็ใช้ง่ายไม่ปวดหัวไม่เตะจมูกเกินไป ไม่แบบเออไม่ใช้ยากอะมีความใช้ง่ายมากๆแม้ชื่อเขาจะดูแบบอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยไฟเชียร์มากไฟชอบมากเป็นตัวนึงที่แบบยกขึ้นแท่นของ Byredo เลยนะคะตอนนี้เนาะหอมมากมันมีความหอมสะอาดสะอาดได้กลิ่นแล้วแบบเหมือนแบบชอบดมตัวเองอะเออชอบมากเลยนะ เป็นตัวที่แบบผู้หญิงก็ฉีดได้ผู้ชายก็ฉีดได้ด้วยนะคะ คือมีความยูนิเซ็กอยู่ด้วยนะคะ Byredo เนี่ยทำออกมาค่อนข้างจะยูนิเซ็กมากๆแทบทุกกลิ่นเลยเนาะคือแบบดีงามมากๆ วันนี้นะคะ แดดก็คือไล่มาครึ่งหน้าฝ้ายแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะฝ้ายจะมารีวิวตัวไหนนะคะ ก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ